แอปพลิเคชันดูดวงทายนิสัยหรือจัดลำดับความเป็นเพื่อนมักจะถือสิทธิ์ในการโพสต์ข้อความลงบน wall ส่วนตัวของเรา บางคนก็ชื่นชอบที่จะใช้งานแต่หลายคนไม่ชอบนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้ ไม่ได้ไว้โพสต์ในส่วนของ News Feed ที่เป็นส่วนกลาง แต่กลับเข้ามาโพสต์ในหน้าส่วนตัวโดยใช้วิธีการแท็ก เข้ากับรูปภาพของเรานั่นเองนะครับ วิธีการจัดการกับแอปพลิเคชันเหล่านี้ไม่ยากและก็ไม่ต้องถึงกับเลิกการเป็นเพื่อนกับคนที่ชอบใช้งาน เมื่อไรที่เห็นโพสต์เหล่านี้เราสามารถคลิกที่ปุ่มรูปดินสอบนมุมขวาของโพสต์แล้วเลือกบล็อกชื่อแอปพลิเคชันนั้นๆได้ทันทีนะครับ หลังจากคลิกไปแล้วต่อไปก็จะไม่มีแอปพลิเคชันชื่อเดิม เว้นแต่ว่าจะมีการใช้แอปตัวอื่นๆนะครับ ปุ่มในพื้นที่มุมขวาบนเมื่อมากดใน News Feed เราก็จะสามารถเลือกที่จะอ่านหรือไม่อ่านข่าวสารของเพื่อนคนนั้นได้ด้วย โดยไม่จำเป็นต้องเลิกการเป็นเพื่อนทั้งนี้เพราะหลายคนเป็นเพื่อนเฉพาะในเกม จึงไม่จำเป็นต้องมาอ่านข่าวสารอัปเดตจากกลุ่มนี้ หรืออาจจะเข้าไปคลิกที่เมนูด้านซ้ายมือในส่วนของ Apps ที่เมนูย่อย Apps and Games จะเห็นว่าที่นี่จะรวบรวมการ Request ขอเล่นเกมด้วยจากเพื่อนหลายๆคน หากเราไม่สนใจจะเล่นสามารถคลิกที่ปุ่มกากบาทเหนือชื่อของการ Request นั้นได้ จากนั้นให้เลือก Block Request เกมนั้นๆ วิธีนี้จะเป็นการบล็อกเฉพาะแอปพลิเคชันนั้นๆ แต่จะไม่บล็อกการโพสต์ของเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับ การบล็อกก็สามารถยกเลิกหรือเข้าไปจัดการประวัติการบล็อกทั้งหมดได้ โดยคลิกไปที่ปุ่มลูกศรข้างเมนู Home บริเวณมุมขวาบนของหน้าเพจแล้วเลือก Privacy Setting จากนั้นเลือกที่ Manage Blocking รายชื่อของเกม หรือแอปพลิเคชันรวมทั้งเพื่อนๆ ที่ถูกเราบล็อกก็จะถูก list อยู่ที่นี่ ซึ่งเราสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อนะครับ ติดตามข้อมูลดีๆที่ค้นหามาย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หกสิบวิ ดอท คอม นะครับ